สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Read Listening ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการจัดการเวลานะคะ จากหลาย ๆ ที่เลยทั้งบทความงานวิจัยบันทึกส่วนตัวหรือแม้แต่ในเว็บบอร์ดต่างๆ เพื่อจะมาดึงประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเทคนิคที่ได้ยินกันบ่อย ๆ ค่ะ อย่าง time blocking แล้วก็ time chunking ค่ะเป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจว่าเจ้าเทคนิคพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมบางคนก็บอกว่ามันดีมากเปลี่ยนชีวิตเลย แต่บางคนกลับบอกว่าไม่เห็น work เลย ลองมาหาคำตอบจากข้อมูลที่เรามีกันค่ะ เริ่มกันเลยเนาะเรื่องจัดการเวลาเนี่ยมันท้าทายจริง ๆ นะคะ อย่างที่คุณ Damon Zahariades เคยเล่าไว้ใน Art of Productivity ว่ามันยากเหมือนกันนะ ที่จะคุมตารางชีวิตให้อยู่หมัด แล้วก็มีเทคนิคเยอะแยะเลยที่บอกจะช่วยได้ หนึ่งในนั้นก็คือ time blocking หรือบางทีก็เรียก time chunking นี่แหละค่ะ ลองมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ คือแนวคิดหลักๆ จากหลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wikipedia Calendar App หรือ Squarespace เนี่ยก็จะพูดคล้ายๆกันคือการที่เราแบบว่าจองช่วงเวลาที่แน่นอนในปฏิทินไว้เลยสำหรับงานบางอย่างโดยเฉพาะ
ครับ เหมือนเรามีนัดสำคัญที่ต้องไปให้ตรงเวลาเป๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วอย่างเทคนิค Pomodoro ที่ให้ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที อันนี้ก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการ chunking เวลาเหมือนกัน ที่ Zoho กับ Invisible Mentor เขาก็ชี้ให้เห็นจุดนี้
ใช่เลยครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือทำไมคนถึงชอบถึงแนะนำวิธีนี้กันเยอะ จากข้อมูลในพวก Calendar App หรือ Fulfilling Strategy เนี่ยเขาชี้ว่าพลังของมันอยู่ที่การบังคับให้เราต้องเลือกครับ เลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เพราะเราบล็อกเวลาให้ทุกอย่างไม่ได้หรอก
อ๋อ คือมันช่วยเรื่องลำดับความสำคัญไปในตัวเลย
ถูกต้องครับ คุณเควินครูซถึงก็บอกว่ามันอาจจะดีกว่า To Do List แบบเดิม ๆ ด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรคะ
เพราะ To Do List มันมีแค่รายการสิ่งที่ต้องทำ แต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ หรือนานแค่ไหนที่เราจะทำมันจริง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ๆ อีกอย่างคือมันช่วยสู้กับการผัดวันประกันพรุ่งได้ดีครับ เพราะเหมือนเราซอยงานใหญ่ ๆ ให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่ดูจัดการได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังใช้ประโยชน์จากกฎของพาร์กินสันที่ว่า งานมันมักจะขยายจนเต็มเวลาที่เรามีให้มัน พอเราจำกัดเวลาด้วยบล็อก มันก็เหมือนบีบให้เราต้องทำให้เสร็จในกรอบเวลานั้น
อืม ฟังดูมีประโยชน์เยอะเลยนะคะ
ๆ ครับ ยังมีอีกนะ คือมันช่วยสร้างสมาธิมาก ๆ ส่งเสริมการทำงานแบบจดจ่อ หรือที่ Cal Newport เรียกว่า deep work อะครับ
อ๋อค่ะ การทำงานแบบไม่มีอะไรมารบกวน
ใช่ครับ พอมีแผนชัดเจน มันก็ช่วยให้เราทำงานไปถึงเป้าหมายได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ นะครับ คือช่วยป้องกัน burnout หรือภาวะหมดไฟได้ด้วย
อ้าวยังไงคะ
เพราะเราต้องจงใจบล็อกเวลาสำหรับการพักผ่อน หรือเรื่องส่วนตัวลงไปด้วยไงครับ มันไม่ใช่แค่บล็อกเวลางานอย่างเดียว
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
แถมยังช่วยให้เรากล้าปฏิเสธเรื่องอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยนะ เพราะเรามีตารางชัดเจนอยู่แล้วไงครับ ว่าเวลานี้เราไม่ว่างจริงๆ
ค่ะค่ะ
มีงานวิจัยบางชิ้นที่วิกิพีเดียอ้างถึง ยังบอกด้วยว่ามันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนนิด ๆ ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำ
โห ฟังดูดีมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นเครื่องมือขั้นเทพเลย แต่ว่าพอไปลองดูในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เนี่ย กลับเจอเสียงอีกด้านเยอะเหมือนกันนะคะ หลายคนเลยที่บอกว่า ไม่ work สำหรับเขาเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
มีเหตุผลที่น่าสนใจมาก ๆ เลย อย่างแรกเลยคือชีวิตจริงมันคาดเดาไม่ได้ไงครับ
ครับ อันนี้จริงเลย
มีเรื่องด่วนเข้ามาแทรกตลอด ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ตารางที่วางไว้อย่างดีก็พังได้ง่าย ๆ เลย
อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องของพลังใจหรือ mood ที่มันไม่คงที่ตลอดวันนะครับ
อ่า ใช่ใช่
บางทีถึงเวลาที่บล็อกไว้แล้ว แต่แบบสมองไม่ไปหรือหมดแรงไปแล้ว ก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ครับ อันนี้เป็นกันเยอะ
บางคนนะคะ พอเห็นตารางที่ตัวเองตั้งไว้อย่างเข้มงวดมากๆ ก็เกิดอาการต่อต้านทางจิตวิทยาที่เรียกว่า demand avoidance อะค่ะ
อ๋อ คือไม่อยากทำสิ่งที่รู้สึกเหมือนโดนบังคับ
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนตั้งกฎเองนะ ครับครับเข้าใจเลย
แถมการประเมินเวลาสำหรับแต่ละงานก็ยากอีก พอบล็อกเวลาไว้แล้วทำไม่ทัน มันก็กระทบงานอื่นๆ เป็นทอดๆ ไปเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกปัญหาคลาสสิกเลย
แล้วบางทีการต้องเปลี่ยนงานตามตารางเป๊ะๆ ก็อาจจะไปขัดจังหวะตอนที่เรากำลังมีสมาธิมากๆ หรือที่เรียกว่า flow state ได้เหมือนกัน
อืม จริงครับ กำลังลื่นไหลเลยต้องหยุดซะแล้ว
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันต้องใช้วินัยสูงมาก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะมี หรือบางทีมันก็ไม่เหมาะกับสไตล์การทำงานบางอย่าง โดยเฉพาะงานที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง หรืองานสร้างสรรค์
ครับ ใน Reddit ก็มีพูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกันว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีลักษณะทางระบบประสาทที่ต่างออกไป เช่นคนที่มีภาวะ ADHD
อืม ข้อวิจารณ์พวกนี้นี่ฟังดูมีเหตุผลมากๆเลยนะคะ
ครับ มันก็ตอกย้ำว่า time blocking เนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษครอบจักรวาลที่ใช้ได้กับทุกคนจริง ๆ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ ความยืดหยุ่น แล้วก็การปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเอง อย่างที่หลาย ๆ ความเห็นใน Reddit แล้วก็แหล่งข้อมูลอื่น ๆ อย่าง Zoho หรือ Calendar App แนะนำไว้ครับ
อ๋อ คือไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้
ใช่ครับ อาจจะไม่ต้องยึดติดกับกรอบเวลาเป๊ะๆก็ได้ อาจจะปรับเปลี่ยนช่วงเวลาให้เหมาะกับเรา หรือใช้เป็นการจัดกลุ่มงานตามประเภทแทน
เช่นยังไงคะ
เช่น บล็อกเวลาสำหรับงานเขียน บล็อกเวลาสำหรับตอบอีเมล แทนที่จะลงรายละเอียดเป็นงานย่อยๆ ไปเลยทุกอัน
อ๋อ เข้าใจค่ะ
บางคนก็ใช้วิธีกำหนดธีมให้แต่ละวันไปเลย เช่น วันจันทร์เน้นประชุม วันอังคารเน้นงานสร้างสรรค์ อะไรแบบนี้ครับ
น่าสนใจค่ะ
หรือให้ความสำคัญกับการบล็อกเวลาส่วนตัว เวลาพักผ่อน หรือเวลากับครอบครัวก่อนที่จะวางแผนงานด้วยซ้ำ
อืม อันนี้ดีจังค่ะ
การเข้าใจจังหวะพลังงานของตัวเองในแต่ละวันก็สำคัญมากนะครับ เราควรจัดงานที่ต้องใช้สมองเยอะๆ ในช่วงที่เรามีพลังงานสูงสุด
จริงค่ะ บางคนเช้าๆ หัวแล่น บางคนดึกๆ ค่อยมา
ครับ หรืออาจจะลองผสมผสานกับเทคนิคอื่น อย่าง Ivy Lee Method ที่ให้เลือกงานสำคัญ 6 อย่างต่อวัน หรือใช้ Kanban board ช่วยเห็นภาพรวมงานก็ได้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือ การค้นหาระบบที่เหมาะกับตัวเองจริง ๆ อย่างที่คุณ Damon Zahariades ย้ำไว้ เพราะเรื่องประสิทธิภาพการทำงานนี่มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า time blocking หรือ time chunking เนี่ย ก็ถือเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะ ในการสร้างโครงสร้าง เพิ่มสมาธิ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญได้ดีทีเดียว
ถูกต้องครับ แต่มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทุกคน ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับสไตล์การทำงาน ลักษณะงาน บุคลิกภาพ แล้วก็จังหวะพลังงานของแต่ละคนจริง ๆ ความเข้มงวดเกินไปมักจะเป็นจุดอ่อนของวิธีนี้ การปรับตัวและความเข้าใจตัวเอง รู้ว่าเรามีพลังงานตอนไหน หรืออะไรกระตุ้นเราได้ดี คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทุกระบบการจัดการเวลา work ครับ
อืม ค่ะ
บางทีเป้าหมายอาจจะไม่ใช่การมีตารางที่ตายตัวเป๊ะๆแต่เป็นการใช้เวลาอย่างมีเจตนามากกว่า ว่าเราอยากจะใช้เวลานี้ไปกับอะไรจริง
แต่มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดส่งท้ายเหมือนกันนะคะ คือในขณะที่เราพยายามจะจัดตารางให้กับทุกๆ อย่างเลยเนี่ย เรากำลังมองข้ามคุณค่าของเวลาที่ไม่ได้ถูกจัดตารางไปหรือเปล่าคะ
ๆ อืม น่าสนใจครับ ยังไงนะครับ
ก็คือเวลาสำหรับการปล่อยความคิดให้ล่องลอย การคิดไอเดียใหม่ๆ แบบสบายๆ หรือแม้แต่เวลาว่างๆสำหรับรับมือเรื่องไม่คาดฝันในชีวิตประจำวัน
อ๋อ ครับครับ
เหมือนที่เคยได้ยินว่ามาร์คแอนดรีเซนนักลงทุนชื่อดัง เขาจงใจใส่เวลาว่างหรือ free time ลงในตารางของเขาเลย
ครับ
บางทีเวลาที่ไม่ได้ถูกบล็อกไว้นี่แหละ อาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็ได้นะคะ ชอบเรื่องนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้าค่ะ